ตอนเนี้ย เห็นวิวข้างหลังพี่จอนไหมสวยๆก็เลยพาทุกท่านแวะชมกันก่อน พี่จอนกำลังจะพาทุกท่านไปทานข้าวเที่ยงอะคุณผู้ชม เห็นวิวสวยๆก็เลยอดไม่ได้ที่จะพาทุกท่านมา พักผ่อนชมวิวกันกับว่าวสวยๆกันเลยทีเดียว ว่าวเนี่ยพี่จอนชอบมากมายเลยคุณผู้ชมเห็นเป็นไม่ได้เลยแหละ ทุ่งนาก็คือ คนสร้างขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม แต่ภูเขาท้องฟ้าและเมฆ ไม่ได้มีใครสร้างขึ้นมา แต่พอมาแมปกันแล้วเนี่ย มันสวยงามลงตัวมากค่ะคุณผู้ชม ไร่รื่นรมย์จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชม ที่นี่เป็นร้านอาหารฟิวชั่นค่ะ บรรยากาศ สวยๆท่ามกลางภูเขาค่ะคุณผู้ชม ที่นี่วิวทิวทัศน์สวยมากค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศดีด้วย จริงๆแล้วที่นี่เขาจะมีที่พักด้วยนะคุณผู้ชม แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคือกำลังปรับปรุงอยู่ ก็จะมีเฉพาะในส่วนที่เป็นร้านอาหารชมวิวอย่างเดียวที่เปิดอยู่นะตอนนี้ หลังคาเขาเท่มากค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นรวงข้าว ทำแบบรวงข้าวเม็ดข้าวเลยค่ะคุณผู้ชม กลางคืนก็จะมีไฟระยิบ แบบสวยเลยอ่ะ หิวมากมายคุณผู้ชมมาละอาหารของเรา นี่คือสลัดผักย่าง ส่วนนี้ก็คือส้มตำ และนี่ ขนมจีนผัด ปลาทู ไข่ฝอย ท่ามกลางบรรยากาศ สุดซิกคุณผู้ชมมา อันนี้คือสลัดผักย่างคุณผู้ชม เขาก็จะเป็นผักย่างมีมีผัก มีเห็ดแล้วก็เต้าหู้ ย่างก็ราดเหมือนน้ำเกรวี่อ่ะ แต่ว่ามีงาโรยหอมๆ อร่อย ส่วนนี้ก็คือส้มตำคุณผู้ชม แบบพอดีพอดี ความจริงอยากได้ปูปลาร้านะ อืม ยังครับ ยังไม่ใช่ส้มตำรสชาติที่คุ้นลิ้นมานาน ส่วนนี้ก็คือ ขนมจีนผัดปลาทูไข่ฝอย อันนี้ก็จะรสชาติแบบผัดหมี่เลยคุณผู้ชม แต่เพียงแต่ว่ามีปลาทูเข้ามาแค่นั้นเอง จอนกินคนเดียวก็ช้อนกงช้อนกลางเนี่ยไม่ต้องเลยคุณผู้ชม เปิบด้วยมือกันเลยทีเดียว ก็มาจากบ้านนอกอ่ะ ถ้าเรามาทำงานแบบนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะหาอะไรที่ ทานแล้วมันถูกอกถูกใจอ่ะมันยากนิดนึงอ่ะคุณผู้ชม มันก็จะไม่ได้ดั่งใจเหมือนที่เราทำเองนะทุกสิ่งอย่างถ้าเราทำเองแล้ว ก็จะอร่อยเองนักเลงพอคุณผู้ชม พูดแล้วจะหาว่าคุย เจ้าทำกับข้าวอร่อยนะคุณผู้ชม ฝีมือเลยอ่ะ ถ้าให้พี่จอนทำเนี่ยรับรองว่า เชฟสงสัยจะตกงานกันหมด ผัดขนมจีนปลาทูไข่ฝอยนี่รสชาติโอเคอยู่นะคุณผู้ชมคล้ายๆเรากินผัดหมี่บ้านเราเลย ก็ถือว่าใช้ได้อร่อย มันก็จะเป็นอาหารที่เขา เป็นอาหารฟิวชั่นเนาะคุณผู้ชม ที่เขา adapt เอ่อประยุกต์มาน่ะ ก็หน้าตาดีสวยงามรสชาติก็ระดับหนึ่งจ้ะ แต่ว่าส้มตำเนี่ยยังไม่ใช่มันเหมือนเอามะละกอ มาราดด้วยน้ำยำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม ไม่ใช่สไตล์เราเนาะ แต่ก็กินอยู่นะ เสียดายสั่งมาแล้ว กินให้หมดค่ะ อาหารแต่ละอย่างก็ ก็ไม่ได้ถูกนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าแพงอยู่ทีเดียวเลยแหละ แต่ถ้าเทียบกับบรรยากาศแล้วก็ถือว่า โอเคเข้ากันอ่ะ ยำผักย่างเนี่ย work สุดคุณผู้ชม นี่คืออร่อยสุดแล้ว ของบรรดาสามอย่างที่สั่งมา รสชาติแบบเกาหลีเกาหลีเลย สำหรับคลิปนี้พี่จอนก็ขอขอบคุณวิวธรรมชาติสวยๆจากท้องนาของเกษตรกร แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จอนด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ